สวัสดีค่ะ นี่มีนานะคะ วันนี้มีนาจะทำวิดีโอพิเศษให้ดูนะคะ ซึ่งมีนาเป็นคนที่ชอบหมามากเลย แล้วก็เพิ่งมีโอกาสมาเลี้ยงหมาตัวหนึ่งนะคะหมาตัวนี้ก็เพิ่งอายุสามเดือนนะคะ แล้วก็ชื่อน้องมิก้านะคะ มีนาอ่านเยอะมากเกี่ยวกับวิธีสอนหมา ซึ่งวันนี้อยากแบ่งปันความรู้นิดนึงว่าวิธีง่ายๆที่ทำให้น้องหมาหยุดกัดเล่นได้ยังไงอะคะ คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเนี่ยน้องหมากัดกัดเล่นกัดกราบนี่นู่นนั่นอะมันเป็นเรื่องที่อาจจะน่าหงุดหงิดแล้วก็น่าเจ็บบ้างด้วย แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของหมา เขาโตมาเขาก็เล่นกับพี่ๆน้องๆเขาอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เขาก็ใช้ปาก เพราะว่าเขาไม่มีมือนะคะ เขาใช้ปากเพื่อเข้าใจโลกมากขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหมาอายุสักสามเดือนขึ้นไป เขาก็จะมีฟันออกมา แล้วก็มันเจ็บ เขาก็ต้องกัดให้เพื่อระบายความเจ็บด้วยนะคะ คือน้องหมาเนี้ยเขาก็โตมาเขามันไม่ได้หมายถึงว่าเขาก็จะชินที่มีคนอุ้มคนจับคนเล่นคนอะไรเงี้ย เขาก็คิดว่าถ้ามีมือมาจับ มันก็จะกัดเพราะว่าเขาคิดว่าชวนเล่น ซึ่งน้องหมาเนี่ยก็เข้าใจผิดเขาไม่รู้นะคะ ที่เราต้องถามตั้งแต่วันแรกนะคะ คือสอนเขาว่าเนี่ยถ้ามีถ้ามีมือมา มันไม่ได้หมายถึงว่าชวนเล่น ถ้ามีเดินผ่านมันไม่ได้หมายถึงว่าชวนเล่น แล้วก็เราก็ต้องทำให้เขาชิน ถ้าเราจับอุ้มยก อันนี้ยังด้วยค่ะ ดึงหูดึง ดึงเท้าดึงหาง เราก็ต้องทำให้เขาชินด้วยนะคะ เพื่อเราไปเที่ยวแล้วก็มีเด็กมาเล่นแรงอ่ะ เขาก็ชินแล้ว เขาก็จะไม่หันมากัดเด็ก หรือว่าไม่หันมากัดผู้ใหญ่ที่เขาอาจจะตกใจอาจจะเครียดนะคะ ก็เลยแนะนำว่าทำให้ชินตั้งแต่แรกว่าเนี่ย คนมาจับหมามันเป็นเรื่องดี แต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราชวนเล่นนะคะ ก็เริ่มกันดีกว่านะคะว่า สอนหมายังไงให้ไม่กัด ให้ไม่กัดเล่น มันจะมีสองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือทำด้วยของเล่นของเขา สอง ก็สอนด้วย รางวัลนะคะ โอเค เริ่มกันดีกว่าว่าเดี๋ยวเอาน้องมีนามาให้ด้วย แล้วก็ สอน แบบ fresh fresh เลยนะคะ ตอนนี้กำลังดื้อพอดี นี่มาแล้วนะคะ มิก้านะคะ เขาชื่อมิก้าเป็นอัลเซเชียนสีขาว แล้วก็เขาอายุสี่เดือนกันแล้ว ดื้อมาก ดื้อมากๆเลยอะแล้วก็ หันมากัดเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มในวิธีสอนให้ ด้วยขนมไปก่อนนะคะ เราใช้ clicker อ้าวเจ็บ ไม่เอา เราจะใช้ clicker นะคะ ในการเป็นสัญญาณว่าจะให้ขนมว่าที่ทำอยู่เมื่อกี้เราชอบนะคะ คือถ้าสนใจเรื่องวิธีสอน clicker นะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือในการฝึกสุนัข เราก็จะอธิบายให้อีกคลิปหนึ่งว่าต้องใช้ยังไงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันยาวเกิน โอเค ตอนนี้เริ่มกันดีกว่านะคะว่าฝึกสุนัขยังไงให้ไม่กัดจับหู ไม่หันกัด ให้สัญญาณว่าจะให้ขนม แล้วก็ให้ขนมเลยค่ะ จับอีกทีนึงจับแรงๆก็ได้ เพื่อไปข้างนอกแล้วมีคนมาเล่นจับหรือว่าเด็กมาชอบเล่นจับแรงๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ชินว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยจับหูอะไรเงี้ยด้วยเพราะว่าไปหมอฟันไม่ใช่ ไปหมอสัตว์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ชินว่าเอ๊ะเนี่ยจับมือจับขาจับอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เนาะ เป็นเรื่องธรรมดา อ่าไม่หันกัด เก่งมากนะลูก เนี่ยโอเค ถ้าคิดว่าเขาทำได้แล้วก็จะทำอีก step หนึ่งที่อาจจะยากขึ้นก็อุ้มเขาไปเนี่ยเห็นไหมอุ้มเขาไปเขาก็เริ่มกัดเขาก็คิดว่าเล่น เราก็ต้องรอให้เขา หยุดเล่นแล้วก็คลิกทีนึง แล้วก็ให้ขนม หรือว่าถ้าเขากัดแล้วก็เปลี่ยนจากกัดเป็นเลยมือโอเคคลิกให้เลยนะคะ ถ้าไม่มี clicker ก็ใช้คำคำชมก็ได้หรือว่าคำสัญญาณก็ได้ที่เป็นสัญญาณคลิกแทนส่วนมีนาจะใช้ยับ แล้วก็ให้ขนมเป็นสัญญาณแทน clicker ยับ ไหน ดึงหู ทำแรงๆค่ะ เราไม่ได้เล่น เราอุ้ม ยับ เมื่อเขาหยุด หยุดกัดแค่เป็นวินาทีเดียวนะคะก็ให้ขนมทันทีเลยนะคะ ยับ เมื่อกี้เห็นไหมคะเขาเริ่ม เริ่มเลยแทนกัดโอเคเลย ถ้าเขาเริ่มแบบดื้อเกินนะคะแล้วก็ไม่หยุดกัดก็ต้องพักสักทีหนึ่งแล้วค่อยเริ่มใหม่หรือว่าฝึกทุกๆวันนะคะทุกๆวันสักห้านาทีก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ทำให้ได้นะ อย่าถ้าไม่หยุดนะคะก็อย่าโกรธเขามันก็เป็นธรรมชาติของเขาเราก็ต้องเข้าใจบ้าง เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาอยากกัดจริงเขากัดเล่นมากกว่า ไหน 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 วิธีที่สองนะคะ ใช้ของเล่น แล้วก็ให้เขาสอนเขาปล่อย อันนี้คือของเล่นนะคะ เขาเล่นได้เก่ง แต่ว่าเขายังไม่ปล่อยเลย ซึ่งเราก็เล่นนิดนึง แล้วก็อาจจะทำให้เกมจากที่สนุกสนาน ก็ทำให้มันน่าเบื่อให้เขาหยุด ให้เขาหยุดเอง อาจจะต้องรอสักนาทีนึงกว่าเขาเบื่อ แต่ว่าเมื่อเขาเบื่อก็ให้ของเล่นอีกทันที หรือว่าให้รางวัลแทนค่ะ อ่ะ ตอนนี้รอแล้ว ให้มันน่าเบื่อ เขาปล่อยแป๊บเดียวก็จะให้รางวัลเลย ถ้าเขาไม่ปล่อยเองเหมือนเนี่ยน้องมิก้าที่จะสนุกมาก ก็ให้ขนมแทนละกัน เอ้า แล้วในเมื่อที่เขาปล่อยของเล่นนะคะ เราก็ใช้คำสั่งพร้อมกันเลย แต่เขายังไม่รู้ว่าคำสั่งที่เราใช้อ่ะมันหมายความว่าอะไร แต่ถ้าเขาย้ำบ่อยๆ เขาก็จะรู้เองค่ะ Aus เราค่อยใช้ว่า aus แทนปล่อยนะคะ เป็นคำเยอรมันนะ Aus โอเค Aus Aus ตอนนี้เริ่มรู้จักแล้วนะคะ แค่นี้แค่ไม่กี่เซสชั่นเขาก็จะเริ่มรู้แล้ว แต่เขาอาจจะยังทำไม่ได้ถ้าไม่มีขนมนะคะ แต่ช่วงหลังๆอ่ะก็จะให้ขนมหน่อยขึ้น Aus Good job Aus เขาก็จะเริ่มรู้จักว่าเนี่ยใช้ชีวิตกับคนใช้ยังไง แล้วก็อะไรมันคือสิ่งที่เขากัดได้ แล้วก็อะไรมันคือสิ่งที่เขากัดไม่ได้เนาะ Aus เก่งมาก โอเคสำหรับวันนี้นะคะ จบแล้วนะคะ ก็หวังว่าคนที่ชอบมาอาจจะมีประโยชน์สำหรับเขา แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากรู้ว่าสอนยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวพยายามอธิบายให้ แล้วก็เมื่อมิก้านี่เก่งขึ้น เดี๋ยวจะโชว์ออฟว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ รอติดตามมาดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Tschüss Sitz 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 Oh, yeah, yeah, yeah. Down. Yeah! Touch. Yeah, good job. Touch.
แค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละ พอแล้ว